ยังมีแรงอยู่หรือเปล่าขอเสียงด้วยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เป็นคู่สุดท้ายคู่เอกของ Idol Fight ซีซั่นห้า ก่อนที่เราจะไป react กันเนี่ย ผมจะมีข่าวอยู่ทั้งหมดสองข่าว ข่าวแรกคือเดือนหน้า ผมจะเริ่ม stream จริงจังนะครับ ซึ่งผมที่ผม plan คิดไว้เนี่ย ก็จะมี live stream สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ทุกวันศุกร์อาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็คือจะเริ่มวันที่ สิบแปด ตั้งแต่บ่ายโมงจนข้ามวันอีกวันหนึ่งเป็นตีหนึ่งของอีกวันหนึ่งก็เกือบตีหนึ่งเพราะว่าจำกัดอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมง ก็แบบสมมติ สิบเจ็ด สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ และ สิบเอ็ดชั่วโมงห้าสิบนาทีก็อาจจะลงเลยอะไรเงี้ย เออ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ ย้ำนะ สิบสอง ชั่วโมงจริงๆนะครับ แล้วผมจะลองทำดู ก็จะมีปลดระบบโดเนทด้วยนะ ใครที่มา support ของผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ Idol League เดือนหน้ามาแน่ตั้งแต่รอบชิงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปีที่แล้ว เออ อันเนี้ยรอมาเป็นปีแล้วผมไม่ได้ทำสักที ก็น่าจะประมาณห้าอันดับ แล้วก็ลูกยิงลูกโทษ เอ้ย ลงลูกยิงที่ยิงได้ แล้วก็ลูกจุดโทษ เอ้ย ยิงลูกโทษ เอ้ย เตะจุดโทษ ปัตตานี F มาสเต็กออสตากับปัตตานี เอฟ ซี นะครับ เราก็จะมีไฮไลท์รอบอุ่นเครื่องอีกนะ น่าจะมีเยอะอยู่พอสมควรนะ ผมก็คิดว่าเอาจริงก็เดือนหน้า โปรเจกต์ที่วางไว้อาจจะเสร็จทั้งหมด ยกเว้น stream ไอ stream ไม่เกี่ยว โปรเจกต์เดือนหน้าเนี่ยที่คิดไว้เนี่ยก็จะมีพวก Idol League อะไรเงี้ย สามสี่ คลิปอะเป็น short ด้วยอะไรด้วย ผมว่าก็น่าจะทัน ไม่กรกฎาคมสิงหานี้ก็จะพยายามเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะครับ อ่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ คู่นี้คู่สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผม spoil ใน part ที่แล้วก็คือ คู่นี้เปิดตัวนักชกแม่งกินเวลาชิบหาย แต่กูจะให้กินเวลาด้วยอะ <laughs> ทุ่มสุดๆตัวนะครับ นะ จริงๆ เบิ้ลปทุมราชต้องชกกับแท็กพงศกร ไปมาสับคู่เฉย เอาโจโล่งมาแทนนะครับ เออ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ พร้อมแล้ว ไปดูกัน ไป
เสียงดังๆให้สุดเสียงให้กับบอลปทุมราช
เบิ้ลปทุมราชเฮ้ยเหี้ย ไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่ โคตรเท่ มีเพื่อนมาเชียร์เลยนะ น่าจะซ้อมจากแสนชัยอะไรผมว่า
นี่คือเบิ้ลปทุมราชครับ ทุกคนครับ ผู้ที่จะมาปะทะความเก่งความหล่อด้วยนั้นเป็นแรปเปอร์หน้าหล่อสไตล์โอป้า เจ้าของเพลงฮิต ปลงใจและรอคอย
รอคอยเออถูกถูกถูก
หนึ่งเดียวของวงการเพลงแรปที่ขึ้นชกสังเวียน Idol Fight ซีซั่นห้าครั้งนี้ครับ ชายผู้นี้มี passion เต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเรื่องร้องเพลงหรือว่าเล่นกีฬาครับ โดยเฉพาะกับการชกมวยไทยสมัครเล่น
อือฮึ ถ้าเสียงไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะเป็นหวัดอีกแล้วนะฮะหน้าฝน
ผู้ติดตามของเขาสามแสนคน ขอเสียงต้อนรับ โจล่งเจลแรปเปอร์นายก
อ๋อเดินลงมาจากหูกูออกมาจากสลามแกงกูออกไปบูแกงกูออกไปล้าน ความจริงมึงไม่รู้คือกูไม่อยากจะฟัง
จัดให้แม่งชุดกูทำมึงสุดใจกูมึงอาจจะพัง
กูลั่นปังไม่พูดเยอะกูจะบอก
สั้นสั้น
เงินในกระสอบ
เอามันเอามาตั้งตั้ง
บอกลูกอีดอกมึงอย่า
เอามาเพศพันอย่ามาลำพอง
เดี๋ยวมึงนอนกองชีวิตกูไม่ได้เกิดกันมาบนกองทองกูทำมึงตะเลิดอีสัตว์มึงจอมปลอม
มาเป็นแก๊งเลย
เหมือนระเบิด
กำลังบอก
ไอ้เหี้ย
พวกกูเคไปบังเต๋า
ถ้ามากวนตีนมึงก็เตรียมไปวัน
มาเป็นแก๊งเลย
เอวีเดย์พวกกูไม่มีวันเสาร์ล็อกโปรตีสวัสดีส่งมึงลงไปนอนเหงาพูดเราคุยเดเจเค ที่มึงเห็นไม่ใช่แค่มาเองกระสุนที่ข้างกระเป๋าบิชโนยเกมวิซี
รู้สึกจะมีนักบอลโอนไวด้วย เอาเรื่องเงี้ย
คือเราคือจะแกงอะไรกับมาเฟียเธอก็รู้ว่านี่ใครพวกกูซาเวียไปบอกผัวเธอให้ออกฉันจะมาเคลียร์เพื่อที่อยู่ในเตาไม่คมไม่ต้องมาเชียร์
น่าจะ
พวกกูซาเวียพอแล้วพวกกูซาเวียพวกกูลาไปกับพี่ดาไปอยู่บนดาเค
For real
ไม่เลิกมาดีเดี๋ยวพวกกูตามเก็บ
Go go
พวกมึงอย่าข้ามเขตอย่าคิดจะเล่นกับซาเวียกูไม่เกินเหตุแจกล่ามแข่งเมียกูให้เดินเส
ยังยัง เตะผิด
แล้วพวกกูมาทุกเหตุไม่ต้องการเลย
พวกกูไม่ต้องการเบรก
มีแต่เศษเหลือ
จะพวกมึงต้องการเสพ
มึงแค่เป็นเสมือนแต่อย่ามาวัด
ประมาณเวท
มึงเข้ามาในเกมเสือมึงโดนกูเช
ไอ้เด็กเบรก let's go
จะเผาเรื่องมันกลับไป
หน้าเก่า
ในกระเป๋ายังคิดว่ากูไม่
กล้าเมา
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะฮะ นาทีครึ่งแล้วตอนนี้นะ
Let's go
เดินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เดินลงมาจากพูดกูเอามาจากสลามแกกูออกไปบูแกกูออกไปล้านความที่มึงไม่รู้คือกูไม่อยากจะฟังแต่ไอ้แม่งชุดทำสุดใจกูมึงอาจจะพัง
กูลั่นปัง
นี่ไง
พูดเยอะกูจะบอกสั้น
ตีนไป
เอาเอาตั้งตั้งบอกว่าลูกอีดอกมึงอย่าออกเพศบ้านอย่ามาหลับคอเดี๋ยวนอนกองชีวิตไม่ได้เกิดกันมาบนกอง
ทอง
ทำมึงตะเลิด
ไอ้สัตว์มึงกองฟอง
ไม่ได้ว่ากูจะเกิดแต่ระเบิดกำลังบอก
เออ
โอเคเดี๋ยวกูจะเข้าไปตามแน่เรื่องมันเพิ่งจะเกิดอย่าเพิ่งตะเลิดกันเดี๋ยวกูตามแกไม่ใช่มาเดินกำเนิดแค่มองไม่รู้ว่ามึงสันดานแค่กูรอวันที่พวกกูระเบิดแล้วกัน กูอยู่ใน trap house บอกกันอยู่กับซาวเวียไม่ใช่อันธพาลแต่กูรับรองมังนอกของมาเฟียนาฬิกากับจีช็อคมีนั่งเอพีกับคาเทียไม่คุยกับลูกกระจอกไอ้สัตว์มีเมลูมีมา Let's go
ทีมกู outside every day
โจลง
outside every day กูกับแก๊งกู outside every day ถ้ามึงอยากจะฟังนัดมาใน any day อ่ะกูมีแต่คงกูไม่
เอ้ยเอ้ย
ถ้ามึงพูดซาว we we gonna stay พวกกูอยู่กับบางเต่า we get to pay มีมึง
เอ้ยเอ้ย
หาละ get walking on the street we can be blue พี่น้องกูจะมีมึงมีได้แค่ไม่ถูก วิ่งที่น้องกูแค่ไม่ถูก
เอ้ย
บอกเข้า
เอ้ย ปากมึงดีแต่ถ้ามึงเป็นคนไรเสียวก็ไม่ได้ติดนะใครจะเด้งหรือว่ามีใครเดียว ก็ในชีวิตจริงมันจะเท่าไหร่เชียวปืนอยู่ในกระเป๋าไม่มีเหตุผลที่กูจะลงไปเดียวเว้ยเว้ยเว้ยโดนอีกแล้วบอกจะเลิกมาดีแต่ว่าตอนนี้เชื่อแม่งเอาอีกแล้ว Get you lay down don't forget มึงโดนสตีนอีกแล้วเห็นว่าพี่กูเมาอีกแล้ว ไม่เอาเย้
เดินลงมาจากฮูดกูออกมาจากสลาม แกกูออกไปบู
แกกูออกไปล้าน
ความจริงมึงไม่รู้คือกูไม่อยากจะฟัง
จัดให้แม่งอีกชุดกูทำมึงสุดแต่กูมึงอาจจะพัง
กูล้านปังกูไม่พูดเยอะกูจะบอกสั้น
สั้น
เงินอยู่ในกระสอบ
เอาเอามาตั้งตั้ง
บอกมึงรู้อีดอกมึงอย่าออกมาเพศมา
อย่ามาลำพอง
เดี๋ยวมึงนอนกอง
ชีวิตไม่ได้เกิดกันมามันกองทอง
ทำมึงเตลิดไอ้สัตว์มึงจอมปลอม
เย้เย้
เหมือนระเบิดกระลำปลอม
ว้าว
กูไม่อยากจะเคลียร์ไม่มือกูอาจจะเลีย
เออเฮียกูหลับจนจบเลยเฮียเออ
ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้ร้องเพลงรอคอยเลยไม่ได้ชก
โจโล่ง
โจโล่งมาต่อยมวยก่อนโจโล่ง
ฝั่งนี้ถามว่าต่อยต่อยกี่โมงครับ
เออใช่ต่อยกี่โมงไอ้หน้าหี <laughs> กูหลับไปสามนาทีแล้วเนี่ยโอ้โห แต่กูว่าไปเตะแม่งเลย <laughs> ไปไปดูไฮไลท์ยกที่หนึ่ง น่าจะมีไฮไลท์สามยกเพราะเป็นมวยไทยด้วยนะ แต่วันนี้ แล้วเรียบร้อยครับยกที่หนึ่ง เฮ้ยตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไม่อยากดูคนนี้ไม่อยากดู เอาออกเลยคัดออกด้วย กูไม่ตัดหน่อยหน้าหี <laughs> ไปดูไฮไลท์ยกที่หนึ่งครับ ย้ำว่าคู่นี้เป็นมวยไทยนะ โอ้โหฟรีฮะ ถ้าดู footwork ดูแบบเผินๆโอ้โหช็อตเนี้ย ถ้าตัวลงกันไม่ดีผมว่ายกยกหนึ่งเลยนะฮะคือถ้าดูจาก footwork ดูอะไรแบบ ไม่ต้องเจาะลึกนะครับเบิ้ลปทุมราชกินขาด <laughs>
ลูกเก่งแสนชัย
สรรหาอะไรมา เตะมวยไทยวะทีแรกเอาแค่โคสกอร์มาก็ดีอยู่แล้ว ยังนะไอ้เหี้ยตัดออกเลยตัดตัด ควย <laughs> เอาควยไป <laughs> นะถ้ามีการมาดูขอโทษด้วยครับโอ้คือผมไม่ได้ตั้งใจครับห่วย <laughs> ถ้ารู้สึกก็น่าจะหลายคนน่าจะรู้แล้วเนทกับเอวาเลิกกันไม่ใช่เพราะความรักหรืออะไร งานเยอะอืมกูเดาสันนิษฐานเดียวนะครับงานเยอะ นะครับ ไปไฮไลท์ยกที่สอง
แม่ก้องห้วยไร่นี่เหมือนจะอยากจะเข้าไปต่อยนี่โอ้เหนื่อยให้
อืมไฮไลท์ยกที่สองครับโอ้โหรอบนี้ยกนี้ก็ถือว่ามันอยู่
สนุกไหม
ยกแรกถึงยกแรกจะไฮไลท์น้อยไปหน่อยครับแต่แม่งเน้น footwork อย่างเดียวเลย
ดาราเน็ตไอดอลทั้งหลายมาเรื่องเรื่องของการใช้ศิลปะและปัดกวาดใส นี่ครับคุณโตโต้มาแล้ว
<laughs>
เรียกว่าเป็นแบบ
จริงๆอยากหัวเราะแบบนั้นเป็ดนะแต่หัวเราะไม่ได้เพราะเสียงกู <laughs> ไม่ค่อยดี ถ้าเสียงอาจจะบางทีอาจจะเสียงเป็นผู้หญิงก็ขออภัยนะ
นำพาให้กับสังคมนะถูกต้องครับนำพาสิ่งดีๆสู่สังคมนะครับดูภาพช้าครับโอ้ยโดนหมัดเต็มๆเหมือนกันนะครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย อืม นี่ฮะ ต่อย
เนี่ยโดนไปสามหมัดครับ
ยกแรกอะโจโล่งอะออกหมัดออกเท้าแต่ตั้งแต่ยกสองอะ
ได้ครับโอ้ย
ตั้งแต่เออยกที่สองอะ คือโจโล่งแทบไม่ออกเท้าเลย
ต้นต้นนี้เร่งเยอะครับโจโล่งหลังจากที่
แค่จะเอา
ตั้งหลักได้ก็
ศอกเหมือนกัน
วางแข้งขวาครับเบิ้ลปทุมราช นี่ครับวางขวาโอ้โหลูกนี้
นี่
เตะทั้งตัวครับ
เอาง่ายนะเปิ้ลปทุมราชเคยบอกแล้วนะครับว่าจะต่อยครั้งนี้แล้วเป็นครั้งสุดท้ายครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจริงๆช็อตเนี้ยไม่ควรนะ
โอ้โห เต็มอก
ไม่ควรเอาหน้าไปรับนะ เบิ้ลได้คะแนนเต็มๆ
เอาละครับเดินทาง
เออ
ยกที่สามนะ
อืม
ก้องห้วยไร่กระซิบข้างหูบอกว่า
อืมก็สิ
คืนนี้ไปต่อคอนเสิร์ตกัน คอนเสิร์ตทุกวัน
<laughs>
จะซ้อมตอนไหนก่อน
อืม
เท่าที่เช็คคิวมาบอกว่า
สามหรือสี่ผมไม่แน่ใจเลยนะ
ว่างวันนี้พอดีนะครับทางด้านของ
น่าจะสี่ มวยมวยไทยส่วนใหญ่ก็สามยกผม
คิวยาวเหยียด
เออแต่อาจจะมีสี่ยกก็ได้นะถ้า พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซีซั่นหกตอนนี้ยังไม่มีประกาศรับสมัครนะสำหรับ Idol Fight นะ แต่ช่วงนี้ก็ Idol League เดือนกันยาก็มีรอบชิงอีก อืม นั่นหมายความว่าปีหน้าเนี่ย ก็น่าจะมี Idol Fight ซีซั่นหก
เอาละครับ
ไหนจะมีรายการอย่างอื่นอีก เห็นพี่เนทบอกอยากเสนอ Idol Basketball
เดือดแน่นอนครับกับยกสุดท้าย
เออน่าสนใจเนาะ พอล่าสุดก็ผ่านทีไฟทีบาสเกตบอลมาเนาะ
ยกที่สามครับต้องขอชื่นชมน้องๆทั้งสองคนนะครับบนเวทีครับ
น่าจะรู้แล้วใครชนะเป็นแชมป์
เป็นแบบอย่างที่ดีครับเยาวชนครับ
ไปดูไฮไลท์ต่อครับ
เป็นสิทธิ์ของแสนชัย ก็ต้องชมโจโล่งด้วยนะครับ
เอาไง มาเร็ว
พยายามเต็มที่แล้วนะครับ
เวลามีมากครับจังหวะนี้
เอาละครับปีกองเชิดครับนี่ครับแสนชัยสอนมายังไงทำอย่างนั้นเลยครับ
ต่อยเร็ว เอ้ย กูเดินแล้วไม่ไหวแล้วและเรียบร้อย
สุดท้าย สวมกอดครับดูภาพสุดท้ายครับ
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่า
นี่ครับอ่า
นี่
นี่แหละครับภาพแห่งความน่ารักครับ
อ่า
เกมจบก็เป็นพี่ๆน้องๆรักกันเหมือนเดิม
กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับรู้แพ้รู้ชนะรู้ไทย
นะฮะ
แล้วก็ได้รู้รสชาติของมวยไทยว่าเป็นยังไงคุณสมจิต
โอ้โหครับ
โอ้โหมันเหนื่อยสายทนแทบขาดนะ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา
ครับ อ่า
ที่เขาได้ตั้งใจและทำในสำเร็จครับ
อ่า
อ่ะจะบอกให้ฟังไอ้
เดี๋ยวเราจะมาดูการให้คะแนนครับโอ้จมูกแดงครับคุณเบิ้ล
รอบก่อนที่บอกว่า ไอดอล
คุณเบิ้ลเสริมจมูกนะ
พี่เนสน่าจะเสนอไอดอลบาสเกตบอลถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ในคลิปซ่อนแอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เชียงใหม่
เนี่ยยังต่อยได้ที่ดูดิฮะ โอ้โหครับที่สุดครับทั้งคู่ครับขออนุญาต ปรบมือชื่นชมด้วยหัวใจจริงๆครับ
เออผมก็เลยคิดว่าน่าสนใจนะ เพราะว่า
ขอบคุณสนามมวยลุมพินีรามอินทราด้วยครับทีมผู้บริหาร
มันมีรายการของ Workpoint อะที่เพิ่งผ่านจบๆสักพักเลยก็คือทีไฟทีบาสเกตบอล
คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับคุณสมจิตแล้วก็น้องๆ
ครับ
นะ
ที่เข้าทำการแข่งขันทุกคู่ทุกคนครับ
ก็คือเป็นรายการบาสเกตบอลสามสามสามคูณสามโอ้แต่บอกว่ามัน
ขอบคุณโทโต้ครับขอบคุณเคเมนครับ
สิบสิบสัปดาห์
ดูภาพช้าไปด้วยนะครับ ช่วงจะประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
มีดารามีนู่นมีนี่มีนักกีฬาทีมชาติ
หลับตาปีครับเพราะหมัดมาต้องหลับตาคุณเบิ้ล
ยู ยี่สิบสามโอ้เยอะแยะมากมาย
สัญชาตญาณมันบอกอย่างนั้นครับ
แต่เอาจริงๆอะผมก็โอ้โหไม่คิดว่าทีมที่ผมเชียร์ชนะด้วย
แล้วก็วางแข้งขวา แล้วลูกนี้นะครับลูกที่
คือ White Team ที่ได้แชมป์
กระโดดเตะครับ
ก็คือสัปดาห์
โอ้ยสามแข้งเน้นๆ ตรงนี้ครับดูครับ
final match อะสัปดาห์ท้ายอะ
โอ้โหครับ
คือ เล่นกันสี่เกมแล้ว
หลังจากนั้นครับ
Black Team ชนะ
โจโล่งก็สาวหมัดหนึ่งสองสามสี่
ทีเนี้ยก็ต้องมา reset ใหม่เกมจริงๆเลย สิบนาทีเกมเดียวใครแต้มมากกว่าชนะ
ห้าครับ แต่ยังไม่ถนัดทัดนี่ครับ
ไม่รวมมันไม่รวมของรอบก่อน
โดน ไปถากมา
สรุป White Team มัน โดดเด่นชิบหาย เหมือนคิดว่ายังไงเอามาเอาให้มันเสมอให้มันตายใจอ่ะ
ดูครับเขาเสียบลูกนี้ครับที่พี่นพตานีชอบเหลือเกิน
เออที่ผมคิดนะ
สับคุ้งมาครับตะโกนถอยหลังครับ
โอ้โห กูดูแต่สองทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน
ดูแล้วสู้ดีครับนี่ครับเข่าลอยครับ สวยงามนะครับเข้ากระโดงคางด้วย
ไอ้เฮียสี่แมตช์น่ะ
ตารายข้ามห้วยนะครับลูกนี้
แล้วแมตช์แมตช์หนึ่ง
ประกาศผลอย่างเป็นทางการครับใครจะแพ้จะชนะครับ
แมตช์สองกับแมตช์สี่เสียเวลาเกือบชั่วโมง โอ้โห
ผลการแข่งขันอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
เกมสองเกมสี่อ่ะ อ่ะมาดูผลการแข่งขันครับ
นี่คือคู่เอกของรายการ Idol Fight Thailand Season ห้า ครับ และผู้ชนะในแมตช์นี้ได้แก่
ได้แก่ ใครเอ่ย
ได้แก่
No scripts, no everything คราวนี้พวกกูเอาจริงเว้ย
เบิ้ลปทุมราช
เรียบร้อยครับ ชนะขาดลอยครับ <laughs> ก็จบไปแล้วสำหรับ React Idol Fight เนาะไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับ
สมศักดิ์ศรีครับของคู่นี้ระหว่างโจโล่งและเบิ้ลปทุมราชนะครับ
part นี้เพราะว่า คู่แรกๆผม
สุดยอดครับ
React ที่หอ พอหลังจากปิดเทอมผมก็มา React จนจบ
นี่ครับต้องเชิญทาง
ถ้าสมมุติว่ามี Idol Fight ซีซั่นหกเนี่ย แล้วผมไปฝึกงานผมจะมีเวลาทำ
แฟนเดนนะครับแล้วก็ผู้บริหารจากราชานะครับ
นี่หรือเปล่า นะครับ
มอบเข็มขัดแชมป์ให้กับเบิ้ลปทุมราชครับ
Very good หมดมือครับ จบแบบสมบูรณ์แบบ
อ่า
สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ กดไลค์ กระทืบ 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 กระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับ
อ่าถ่ายรูปกันสักนิดนึง
ถ่ายรูปกันสักนิดครับ
คลิปต่อไปด้วยนะครับ นะ
แล้วเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพบกันใหม่
มาสัมภาษณ์ทั้งคู่กันหน่อยนะครับ
Idol Fight ซีซั่นหน้า React แล้วพบกันครับสวัสดีครับ
โอ้โหสามยกที่ดุเดือดครับ เดี๋ยว